2,500 บาทครับเพื่อน 2,500 บาทครับแบงค์ร้อยเรือนะครับสุพรรณหงษ์นะครับเพื่อนๆดูลายน้ำกับเส้นไมโครฟิล์มเลยนะครับสวยมากๆและโบราณแล้วก็สภาพขาวใหม่มากๆแบบนี้เลยนะครับดูแลกันมาแบบดิบดีเลยนะครับสภาพ แบบนี้เลยนะครับใบละนะครับใบละนะครับ 2,500 บาทนะครับเดี๋ยวรีบเขียนราคากันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะสั่งกันไม่ทันเพราะของมีน้อยมากๆนะครับใบละ 2,500 บาทนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะสั่งไม่ทันนะครับเนื่องจากของมีน้อยนะครับ เพื่อนๆที่เห็นก่อนก็จะได้สั่งก่อนนะครับวิธีการสั่งนะครับเพื่อนๆสั่งพิมพ์คำว่า B นะครับใต้คลิปนะพิมพ์ใต้คลิปเลยว่า B100 เนี่ยครับ B100 นะครับรุ่นที่10นะครับของประเทศไทยนะครับ B100 รุ่นที่10นะครับ B100 รุ่นที่10นะครับเท่ากับอย่าลืมจำนวนใบที่เพื่อนๆอยากได้เนาะเหมือนบอกว่าอยากได้1ใบนะครับก็พิมพ์คำว่า B100 R10 เท่ากับ1ใบนะครับเท่ากับใบไม่ต้องเขียนคำว่าใบเนาะทักแชทเพิ่มเพื่อนนะครับหรือนะครับถ้าทำไม่เป็นก็093นะครับ601นะครับ เท่านี้เองนะครับก็สามารถสั่งได้เลยนะครับใบละ 2,500 บาทครับ